สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมนายจักรกฤษ วงษ์วานเจริญครับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์โรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคารนะครับวันนี้มานำเสนอ Best Practice นะครับเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องสถิติโดยใช้ขั้นตอน KMPSS Model ครับ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับจากการรายงานผลการทดสอบระดับชาตินะครับขั้นพื้นฐาน O-NET นะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2561 นะครับพบว่านักเรียนนะครับมีคะแนนต่ำกว่านะครับระดับจังหวัดนะครับต่ำกว่าระดับภาคแล้วก็ต่ำกว่า ระดับประเทศนะครับ จึงทำให้เกิดนะครับ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับโดยใช้ขั้นตอน KMPSS Model ครับ ต่อไปนะครับเป็นวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานนะครับ วัตถุประสงค์นะครับเรามี2ข้อครับ1คือเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนะครับ จากการจัดกิจกรรมนะครับกิจการเรียนรู้นะครับเรื่องสถิติโดยใช้ KMPSS Model นะครับ2นะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับมีความรู้ที่ยั่งยืนนะครับ เป้าหมายของเรานะครับคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับที่เรียนนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์5นะครับจำนวน166คนครับ ขั้นตอนการดำเนินงานของเรานะครับจะแบ่งเป็น5ขั้นตอนนะครับ1เลยนะครับ K ครับ K คือ knowledge นะครับ คือความรู้นะครับ 2 M นะครับ management ครับคือการจัดการครับ 3 P คือ progress นะครับคือความคืบหน้านะครับ4 share ครับคือการแบ่งปันครับ5 sustainability ครับคือความยั่งยืนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละตัวกันนะครับ K นะครับความรู้นะครับบทบาทหน้าที่ของครูนะครับในขั้นความรู้นะครับคือให้ความรู้ในเรื่องของสถิตินะครับส่วนบทบาทของนักเรียนนะครับคือการจดบันทึกเวลา เราเรียนนะครับแล้วก็ไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมครับ ขั้นที่2นะครับ M นะครับขั้น management นะครับคือการจัดการนะครับครูบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับโดยการแบ่งกลุ่มนักเรียนนะครับเป็น ออกเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มละ 3-4 คนนะครับโดยแต่ละกลุ่มนะครับครูจะแบ่ง เด็กออกเป็นเก่ง ปานกลางแล้วก็อ่อนนะครับอยู่ด้วยกันนะครับโดยใช้วิธีการสังเกตจากเวลาเรียนนะครับ คนไหนที่ตอบคำถามได้นะครับเราก็จะ ให้เป็นกลุ่มเก่งไว้นะครับแล้วเราก็จะหานักเรียนที่กลุ่มอ่อนกลุ่มกลางกลุ่มอ่อนนะครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับส่วนนักเรียนนะครับก็จะเป็นการประชุมบริหารจัดการในกลุ่มนะครับแล้วก็แบ่งหน้าที่การทำงานในกลุ่มนะครับ ต่อไป P นะครับขั้น progress นะครับคือ ความคืบหน้านะครับครูนะครับหน้าที่ของครูคือคอยตรวจสอบความคืบหน้านะครับและคอยให้คำแนะนำตลอดจนงานสำเร็จนะครับส่วนของนักเรียนนะครับจะเป็นการช่วยกันทำงานนะครับ ของแต่ละคนที่ได้รับมอบหมายนะครับให้สำเร็จนะครับ ส่วน S ตัวแรกนะครับคือแชร์นะครับการแบ่งปันนะครับ ครูก็จะมีหน้าที่นะครับคอยแนะนำนะครับวิธีการนำเสนอหน้าชั้นเรียนกับนักเรียนนะครับส่วนนักเรียนนะครับหน้าที่ของนักเรียนคือ นักเรียนต้องเตรียมความพร้อมในการนำเสนอครับ ก็คือต้องรู้จริงรู้ลึกนะครับเวลาจะนำเสนอหรือถ่ายทอด ข้อมูลนั้นๆให้กับผู้อื่นนะครับ S ตัวสุดท้ายนะครับคือ S Sustainability นะครับคือความยั่งยืนนะครับคือเราเชื่อว่านะครับเมื่อนักเรียนเนี่ยได้ถ่ายทอดผลงานของตัวเองนะครับได้นำเสนอนะครับได้พูดหน้าชั้นเรียนนะครับเขาจะมีความรู้ที่ยั่งยืนนะครับเหมือนตัวเรานะครับเมื่อเราไม่ ได้สอนวิชานั้นนานๆนะครับเราก็อาจจะลืมไปได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นผลการดำเนินงานนะครับแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ จากการดำเนินงานนะครับพบว่านักเรียนชั้นม.3 นี่นะครับมีคะแนนทดสอบก่อนเรียนนะเฉลี่ยนั้นเท่ากับ 6.5 นะครับคะแนนนะครับเต็มคะแนนเต็ม20คะแนน นะครับและพบว่ามีคะแนนต่ำสุดนั้น0คะแนนนะครับ แต่เมื่อเราจัดกิจกรรมโดยใช้ KMPSS Model แล้วเนี่ยครับ เราพบว่านักเรียนนะครับ ทดสอบหลังเรียนเราพบว่ามีคะแนนเฉลี่ยนั้นสูงขึ้นนะครับเป็น 12.5 นะครับเพิ่มขึ้นถึง6คะแนนนะครับและ ยังมีคะแนนสูงสุดนั้น18คะแนนนะครับและ คะแนนต่ำสุดนั้น4คะแนนนะครับ ปัจจัยความสำเร็จนะครับ การดำเนินงานครั้งนี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับก็ด้วยความร่วมมือของผู้บริหารนะครับครูและนักเรียนนะครับที่ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้นะครับ โดยการได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับมีการใช้กระบวนการกลุ่มในการทำกิจกรรมนะครับ มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันภายในกลุ่มนะครับได้อภิปรายหน้าชั้นนะครับและสรุปดำเนินการด้วยตนเอง นะครับเป็นการจัดการเรียนรู้ที่มีผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง นะครับผู้เรียนสามารถสร้างความรู้ เกิดการเชื่อมโยงและเข้าใจในสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเองนะครับ บทเรียนที่ได้รับนะครับจากการจัดการเรียนรู้แบบ KMPSS Model นะครับโดยใช้กระบวนการกลุ่มนี้นะครับพบว่านะครับ นักเรียนนะครับให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมเป็นอย่างดีนะครับนักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างเพื่อนนะครับระหว่างเพื่อนระหว่างกลุ่ม นะครับได้อภิปรายกันเองในกลุ่มนะครับและก็ได้นำเสนอ การอภิปรายนะครับหน้าชั้นเรียน นะครับ การเผยแพร่นะครับและการได้รับการยอมรับก็คือนะครับหนึ่งเลยนะครับเราเผยแพร่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับผ่านทางกระบวนการ PLC นะครับและ2นะครับเราเผยแพร่ผ่านกลุ่มการเรียนการสอนนะครับของครูสายชั้นม.3 ของโรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคารครับ ผมขอจบการนำเสนอ Best Practice เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ